สอสะมะปิ สวัสดีครับ มาเบิ่งความอลังการของหน่อไม้เลยครับเด้อ มื้อนี้พู้น เป้าหมาย บอกตรงๆ ไปเลยว่า เอ้ย อีหลี โอ้โหย ป๊าด ส่ำขาพุ้นนี่ครับนี่ อย่าว่าให้บักสอเด้อครับเด้อ หน่อนี่เอาไว้ก่อนครับ บักสอจัดให้ครับ เจ้าสิได้ชมของงามเลยใด โอ้ย ลำส่ำใด หน่อสองเท่าครับ โอ้โห พุ้นเสียวหน่อพุ้น หน่อดิน แบบสะใจนะครับท่านผู้ชม สะอื้นสะออนไปเลย โอ้โหย บ่ให้เว้าครับ เรื่องความงามความใหญ่ เบิ่งซุมนั่นครับผม เฮ็ดเสิร์ดเลือดอยู่ เอ้ย เอาไว้ครับ เพิ่นสูงแล้ว ป๊าด จังๆ ครับกอนี่ท่านผู้ชม โอ้โหย หน่อไม้บาดเทนี้ ป๊าด เป็นสางหลางอยู่ครับ มีแต่บิ๊กๆ ทั้งนั้นเลย เอ้ย ซอยบักสอนี่เด้อครับงานนี้ ซอยแบกหน่อไม้เมือเนี่ย สอบอกแล้ว ข้อดีของหน่อไม้บ้านบักสอเด้อครับเด้อ คนบ่เผาครับ บ้านแค่นี้ออกหน่อมานี่ เอ้ย เจ้าเบิ่งเลย ว่าง่ายๆ คันไผสิเผาก็ต้องเตรียมเงินแสนไว้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ป่ายางเขาเจ้าครับ <laughs> ไผกล้าเผาก็ลองเบิ่ง อุ้ย คักอีหลี โอ้โห เป็นลำๆ เอ้ย ต้องบอกว่ามุมมันได้นะครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ย ป๊าด สวเคยพบเคยพ้อครับผม เฮ็ดสางหลางอยู่ โอ้ โอ้ หน่อนี่เห็นจัง พุ้นน่ะ เรียงรายเลยครับงานนี้ โอ้ย พุ้นนะครับ อีกสองหน่อ อยู่กลางกอครับผม อันนี้ก็ว่าสิเอาหน่อเดียวเด้ท่านผู้ชม ว่าสิเอาหน่อนั้นไว้ เบิ่งหน่อเด็ดหน่อนี้ครับ เป็นตะคือตะควรบ่ เหง้าเพิ่นอยู่ไส โอ้ บ่ปานใดครับ ไว้ซะก่อน เป็นตะคือตะควรอยู่นี่ สุดเลิศครับ เป็นไงครับ เป็นตายั่วยวนชวนหลงใหลบ่ครับ ท่านผู้ชม พุ้น พุ้น โอ้โห หน่อไม้แหม เปิด อีก 4-5 มื้อครับ เต็มกอนี่ก็ได้ พี้ เอ้า คันสิเอาก็ได้ พุ้นพี้ พุ้นอีโพะเพิ่นพี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมสิว่าให้นะครับเด้อ ขอเอานี่จักหน่อย <laughs> อู้ นี่กำลังตั้ง กำลังตั้งสิขึ้นยาวเลย ต้องขออภัยด้วยครับ ถ้ามันล้นกล้อง <laughs> โอ้ เอา อู้ นี่ครับ ของแท้ระแม่เอ้ย มันเงียบๆ พู้น <laughs> ก่อนจะเอาต้องคิดให้ดีนะครับ พู้นน่ะ พู้น บ่แม่นหยังเด้อครับ เป้มันเต็มแล้ว ยั่วขนาดนอนก็ได้ ล่ำอยู่นะ กำลังสิแดง อยากจะให้ได้ชมกันชัดๆ นะครับ เพราะว่ามันสุดยอดอีหลี เหนือคำบรรยาย เต่านี้ โอ้โห เอิ้นหน่อไปโลดครับ บ่ต้องเอิ้นเต่าดอก <laughs> โอ้ย จนสะท้อนกล้อง จะขาวบ่ขาว ซอยบักสอขนเมือหน่อยเด้อครับ โอ้ ลงไปบ่อย่างลึก <laughs> เพิ่นตกหลุมอากาศ โอ้โห เทะเลอทะล่า พิเศษเลย มื้อนี้ โอ้ย หอดิน หอดินนอนนี่ครับ เอา บาดเจ้า โอ้ย เอาไว้ขึ้นเหี่ยวเลยครับ ซุมนี้ นี่ โอ้โห โอ้ พุ้น สองเลยอยู่นี่ โอ้ย พุ้น ข้อยสิเอาอันพุ้น เจ้าเห็นบ่ เทะเลออยู่พุ้น ล้นกล้องอีกคือเก่า จำมีดครับ ถ้าบ่งามบ่เอานะ ใช่บ่ เออ โอเค ผ่าน อันนั้นแม่นบ่ พูดอะ เอาอันเดียว อันนี้ นี่ ขาว เชื่อบักสอหรือบ่ครับ <laughs> พู้นเป้าหมาย ป๊าด โอ้ย พู้น สอง <laughs> โอ้ย ทำไม นี่หน่อดินบักสอโศกลงเมื่อกี้นี่ <laughs> สะเทือนเลื่อนลั่นครับ อันนี้บ่เอาเลยครับเด้อ <laughs> เหลี่ยมบ่ได้ปานใดครับ แต่ว่าก็งามอยู่ ข้อยบอกแล้วว่ามันต้องอลังการ สองเลยทีนี้ ต้องรุ่นพี่ครับ <laughs> อุ้ย โอ้ ซ้อนกันตัวน่ะ ข้างๆ อีกอันหนึ่งครับ โอ้ ข้างห้อยข้างนอนล่ะ พี่น้องเอ้ย ประมาณ 2 โลครับหน่อนี่ <laughs> ป๊าด โอ้โห โอ้ ติดต่อบาด เฮ็ดกึ่งดึงอยู่ครับ <laughs> ดินก็ดินคัก โอ้ นี่มันไม่ใช่ภาพลวงตานะครับเนี่ย <laughs> โอ้ย ป๊าด เอา ยุบยุบ <laughs> บักสอว่าอีหลีเลยครับท่านผู้ชมเอ้ย มาขุดหน่อไม้ไว้บักสอ <laughs> พู้นน่ะ ต้นรุ่นพี่มาดินก็ได้ คลิปนี้ก็ฝากอีกแหน่เด้อครับ <laughs> หายสงสัยแล้วบ่ครับบาด เป็นหยังบักสอคือเลือกคักแท้ พู้นหน่อไม้ โอ้ย พี่ขุดไว้แล้วครับ หน่อดิน แทกเต็มที่ โอ้ย โอ้ย พี่หลาม <laughs> หน่อนี่บ่เอาเด้อครับเด้อ เอาพี่ กึ่งดึง <laughs> หน่อไม้สามกอครับ ท่านผู้ชม อยู่นี่ครับสามกอ อันนี้บ่เอาเลยครับ พุ้น อ ปื๊ด บ่ได้เอาถุงพายมาเลยครับ ถุงพายตั้งอยู่พู้น กะว่าสิขอลาท่านผู้ชมไปด้วยภาพนี้เด้อครับเด้อ บักสอน่าจะได้ย่างสองเที่ยวครับรอบนี้ เพราะว่าต้องใส่เป้เลย ใส่ถุงพายอยู่รถซะก่อนนะครับเด้อ เบิ่งครับท่านผู้ชม หน่อดินครับ อื้อหือ ขาวคักขาวแน่ งามอีหลีครับมื้อนี้ นี่ขนาดสอเลือกแล้วเด้อครับเด้อ เบิ่งเอาโลด ยังตั้งโกโดเกเรอยู่ในกอก็มีครับ อภิมหาเลยครับมื้อนี้ พู้นล่ะ โอ้โหย ย่านล้นกระสอบบักสออยู่ครับ จั่งใดก็ติดตามคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ หาชมความอลังการแบบนี้ น่าจะหายากแล้วครับ เพราะว่าไฟบ่ไหม้นี่ หน่อใหญ่สองเท่าเลยครับเด้อ กำบ่หุ้มแน่นอน พู้น เจ้าเบิ่งติล่ะ หน่อไม้ ห่อเหี่ยวครับ เอ้ย อีก 4-5 มื้อครับ มาอีก หมายนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ โอ้ย อลังการครับ อลังการเนี่ย